ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมชีวาสแล้วก็ชีวารีวิว เมื่อวานนะครับ ผมไปร้านค้าหน้าโรงเรียนเด็กประถมมา นี่ แล้วผมก็ได้ขนมย้อนยุคกับของเล่นย้อนยุคมาเพียบเลย เรามาดูทีละอย่างนะครับ นี่ไอ้นี่ใครไม่รู้จัก อืม ว่ามันใช้เล่นยังไงนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ไป แต่ผมคงไม่เล่นให้ดูหรอกขี้เกียจ <laughs> เรามาลองที่จัมโบ้กันก่อน โอ้โห กี่บาทวะเนี่ย แม่งได้สามเม็ด <laughs> สมกับเป็นขนมหลอกเด็กจริงๆเลย อ่ะ อืม อืม
ดูข้างในดิ
หวานจ้วงเลย น้ำตาลล้วนนะครับ ข้างนอกก็จะออกกลิ่นช็อกโกแลต แต่ข้างในก็เป็นน้ำตาลกับนม อือหือ แม่งเสียวฟันเลย ไม่แปลกใจหรอกทำไมเด็กๆเขา ฟันผุกัน อืม หมักฝรั่งไว้ท้ายสุดดีกว่านี่
โชว์ที่โชว์แผ่น
อืม ครับ แกะก่อนดับแรก เหี้ย ได้ข่าวว่าเปรี้ยวขาดใจใช่ไหมเนี่ย
กดไลค์
<laughs> กดไลค์ กดไลค์ อืม อืม ไม่เปรี้ยวแค่หวาน อืม เสร็จก็มานี่นะครับ นี่ เราคอยฟังเสียง อ่า อ่า มันแตกในปากอ่ะ
อืม
อืม เนี่ยยังอยู่เลยเนี่ย เออ อือหือ ปอแปะก็เหลือเกิน อือหือ พอเถอะ
ต่อมา <coughs> อะไรต่อมา
เฮ้ย ต่อมาก้อนหินกินได้นะครับดูซิ
ไปดูต่อ
ว่ามันจะเหมือนก้อนหินจริงหรือเปล่า อืม แกะไม่ออกอีก อืม ไหนดูสิโหกลิ่นช็อกโกแลตหึงเชียว ไม่ต้องดูมือนะครับ มือผมลอก ยูทูบเบอร์นะครับ มักจะมีโรคประจำตัวนะครับ อย่างเอกฮาร์ดล็อกเกอร์เนี่ยเขาก็เป็นร้อนใน ส่วนผมนี่ ส่วนผมนี่เป็นหนี้นะ เป็นโรคมือลอก
อะไร
เออ เหมือนก้อนหินแฮะ เป็นไงยุงยี
หวาน เอ้ย
อืม ช็อกโกแลตข้างใน
อืม
อืม
ช็อกโกแลต
เออ ใครมันสรรหาคิดขนมเหมือนก้อนหินขึ้นมาวะเนี่ย เหมือนก้อนหินในตู้ปลาด้วยนะครับ อืม ยัดเข้าคืนก่อน อืม
ต่อมา
ต่อมานี่
ได้
ขนมหวานโกโก้โซกูด
ดูซองสิ
นี่ ดูข้างหลังซิมีน้ำตาลโกโก้ กลูโคสไซรัปอือหือ โอ้โหแน่นใช่ กูว่าไม่ได้แดกเด็กน้อยคงจะดึงเอาแต่ไม้นี่ไปเล่น <laughs> เฮ้ยโอ้
ไหนดูดูซอง คุณหลอกดาวอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมชิมก่อนนะครับเดี๋ยวจะเป็นการเสียมารยาท อืม อืม โอ้ยหวานหวานจ้วงเลยหยงหยีคงจะชอบอยู่หรอกมั้ง หวานจนเฉดแช้วเลยนะครับ เดี๋ยวมาอันต่อมา อันนี้กัมมี่เวิร์มสองบาทนะครับ
ไหน
สปาเกตตี้ gummy สปาเกตตี้แต่ฝรั่งเขาจะเรียก gummy worm ครับ เพราะว่า worm แปลว่าหนอนนะครับ gummy ก็คล้ายๆกับเยลลี่ โอ้โหเฮ้ยมันพยาธิ <laughs> พยาธิ gummy พยาธินะครับ
น่าเกลียด
เขาบอกเป็นสปาเกตตี้เรามองให้เป็นสปาเกตตี้สิเห็นไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเอา ทั้งชิ้นเลยแล้วกันทั้งนั้น ยีกินไหม
อืม
เนี่ย
เหมือนขี้กระตือก
อือหืออือหือ เฮ้ยอร่อย แต่กลิ่นสงเคราะห์มากลิ่นสังเคราะห์มาเต็มเลยนะครับกลิ่นสงเคราะห์กันเลยทีเดียว อืม อืม ใช้ได้ใช้ได้ อืม
นี่อะไร
โบโบ นะครับชื่อหมาผม จากทศพลเปลี่ยนเป็นโบโบแล้วนะครับจะจัมโบ้จะแลมโบ้จะโบโบก็เรียกมันไปเถอะ เรียกบักโบมันก็หัน อืม อ้าว แล้วดูนี่
หืม
<laughs> ข้างในน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ อืมเหนียว อืมอืม ข้างในเป็นรสโคลา จริงด้วยข้างนอกเป็นรสนม เฮ้ย ใช้ได้ เฮ้ยอันนี้อร่อย อืมอืม นี่มีซิปล็อกเก็บไว้กินได้ด้วยนะครับ อืมหมักฝรั่งไว้ท้ายสุดแล้วกัน เออจังโกแมว ของเล่นก็
ไม่ท้าย
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวจะจะเป่าลูกโป่งเฉยๆนะครับไอไอไอหมุนหมุนนะผมขี้เกียจ นะ
อันนี้ โชว์ห่อดิ
ไฮโคล่า ได้กี่เม็ดวะเนี่ย
กินด้วย
น่ะ อืมอืมนะคนละเม็ด แหมมันก็จะเป็นลูกอมรสโคล่านะครับ อืม อืมนมโคคนจน
อร่อย
เออ ตอนเป็นเด็กก็ซื้อมากินนะครับ แล้วก็อย่างว่าแหละมีคนทุบๆๆๆๆเอาหลอดเสียบแล้วก็ดูดนะครับมันโรคจิต โอเค ต่อมานี่ cotton candy เป็นยังไง ภาพส้มสื่อถึงกลิ่นรสเท่านั้นนะครับนี่ <laughs> มีคำเตือนแบบนี้ด้วย แสดงว่ากลัวคนมาด่าว่าเป็นขนมหลอกเด็กนะครับ วู้
สำลีเหรอ
เออแมง cotton จริงๆด้วย อุ้ยละลายในมือแล้วอะ
อ่ะกินกิน
แล้วมันมีเด็ก เป่าลูกโป่งได้ไงวะ มันไม่ใช่หมาฝรั่งทั้งหน่อย อ้าวเฮ้ย
มันเป็นหมากฝรั่ง
ใช่
ต้องเคี้ยวให้หมดทั้งอัน ลองดู
เฮ้ยมันเป็นหมาฝรั่งนะ
ไม่เคี้ยวทั้งอันเลยเออ
อืม อือหือ มาก ฟันไม่ผุให้มันรู้ไปนะครับเด็กๆได้กินแต่ของแบบเนี้ยโอ้หวานชิบหาย อ้าว มันเป่านะครับเราจะลองเป่าดู ผมจะเป่าได้หรือเปล่า อืม ไม่ได้เป่านานมากเป่าลูกโป่งมันฝรั่งเอ้ยหมากฝรั่งเนี่ย
<laughs>
รั่วดังปูดเลยทีเดียว
อืมกิน
กินส้มเหรอ เอามามา อืม แม่งเหนียว พอ อันนี้ตอนเป็นเด็กนะครับไม่ค่อยได้ซื้อกินไม่ค่อยได้ซื้อเคี้ยวเท่าไหร่เพราะมันแพงส่วนใหญ่จะซื้อแต่คิดคิดนะครับไอ้กล่องละบาทอะ แต่ เมื่อวานผมไปแล้วไม่เจอนะครับเจอแต่ไอ้นี่ เอาเฮ้ยแกะยากแกะซาเหลือเกินอืมอ้าวขาด โอเคไม่เป็นไรอืมนี่ อ่ะ ยีกินไหม
กิน
นี่มันก็เป็นแบบนี้เหมือนในโฆษณาเป๊ะนะครับ อ่ะมาคนละเม็ด อืม อืม กลิ่นส้มแรงกว่านี้อีก อืม
มันเป็นหมากฝรั่ง
ใช่ก็หมากฝรั่ง มาตะกี้แดดมานะครับมืดเชียวอันนี้พอใช้ได้ก็เคี้ยวเล่นหย่ำเล่นไป <coughs> เรามาดูนี่กันดีกว่า <laughs> มา เจาะไหมเนี่ยต้องเจาะไหม ต้องเจาะนะครับจึ๊บ เรียบร้อย ดูสิ อุ้ยมีสีด้วย นี่ อุ้ยโอ้โหคุณหลอกดาวอีกแล้วบีบมามีแต่ลม ทำไมคุณหลอกดาวอย่างนี้ นี่ <laughs> ได้กับเขาแล้วอย่างเงี้ยไหม อืม <laughs> กว่าจะได้นะครับตอนเป็นเด็กก็จะเป่าแข่งกันเป่าอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามาต่อต่อกันมาแปะแปะกัน แล้วก็เล่นอืมแบบนี้ สนุกสนานกันทีเดียวห้าบาทเล่นได้ทั้งวัน โอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ย้อนวันวานกันเลยทีเดียวแล้วเจอกันใหม่นะครับกับ zhevass รีวิว part หน้า bye สวัสดีครับเย้